สวัสดีครับ ผมทำกำไลขายเนี่ย กำไลข้อมือทองคำเนี่ยครับสวยงามมากเนี่ย ยืดหยุ่นได้เป็นแบบเนี้ย ครับนุ่มมาก ถ้าใครสนใจผู้หญิงคนไหนชอบ ผมจะให้ฟรี ถ้าชอบทองคำกำไลข้อมือ เพราะว่าผมเพิ่งทำ หนึ่ง ผมอยากให้คนที่ชอบโทรมาคุยกับผม โทรมาเป็นเพื่อนผมในลักษณะเนี้ยครับเนี่ยละเอียดมากนะครับ ยืดหยุ่นได้ กำไลข้อมือทองคำก็ว่าน่าจะสวยที่สุดในโลก แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะ ถ้าใครในโลกนี้ หรือว่า โทรมาตาม Facebook ทักมาทาง Facebook นะครับ ทองคำผมเพิ่งเริ่มทำแต่ว่ามันนุ่มมือมากเลย ทำจนมือด้านหมดแล้วฝนหัวทองคำใส่ ด้านมันก็หายไปเหมือนเดิม นี่ครับกำไลข้อมือทองคำเป็นลักษณะเนี่ยเดี๋ยว สามารถงอได้เดี๋ยวมือหนึ่งผมก็ถือ อันนี้นะ ยืดหยุ่นได้เป็นลักษณะเนี้ยถ้าใครชอบ จะให้ฟรี สำหรับผู้หญิงที่ชอบนะ โค้งได้ลักษณะเนี้ยทำเองกับมือ ครับ ใครสนใจ ก็ทักมาตาม Facebook ได้เลยชื่อวิวัฒน์ ชื่อเล่นชื่อแมน ครับ ผมทำเยอะประมาณ เกือบ100 กิโลเกือบ100 กิโล เยอะที่สุดในโลกนี้ก็ว่าได้ บอกว่าให้ดูแค่นี้ ถ้าผู้หญิงคนไหนสนใจ หรือว่าใครก็ได้ที่ชอบ แค่นี้นะครับ